สวัสดีทุกคนด้วยครับและนี่ก็คือรายการ DX นะครับ วันนี้เราก็อยู่ <laughs> ท่าเต้น นั้นเราก็อยู่กับเกมอะไรอะ MTA อ้าวหลุด
นั่นไงหลุด
เอาหลุด
เอาอันนี้ก็อยู่ทำอะไรกันเนี่ย
เออคุณอย่ามารบกวนนะ
รบกวน
ไปด้วยหมุนไปด้วย
หมุน เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วยคนทำด้วยทำด้วย โอ้
เอ๊ะ
โอ้ยโอ้
มันไม่ใช่เหี้ย
ยต่อยกันไหม
อะไรครับ
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่มีสิ่ง
อะไร
โอ้โหคุณขัดขวางการถ่ายคลิปมามึงจะหยุดไม่หยุด
อันนี้ นี่มันต้องมีอันนี้ไว้
โอ้
หยุดไหม
พี่อาร์ม
โห
มันต้องมีอันนี้เว้ย
โอ้ให้ท่าให้ท่าให้ท่าเดี๋ยวมันนึง
ให้ได้ให้ได้
โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้เย่บิด
โอ้เย่โอ้เย่เย่เย่
หมุนด้วยหมุนหมุนหมุน
ยาม
หมุนนี่ไหมโอ้
โอ้ยเหี้ย
โอ้ โอ้
นี่
โอ้
ยามมารับผมหน่อยดิ
ต่อยไหมอะ
โอ้ยเหี้ยถีบกลางไข่กูเลย
ยาม
ผมขับรถหนีดีกว่าอุ้ยอุ้ยเจ๋งมาก
โอเคมาเข้าเรื่องนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวเกม MTA กับท่า Emotion สุดกวนตีนของเกมนี้ครับได้ข่าวว่ามันกวนตีนฝุดๆต้องลองดูนะครับ โอเคมาท่าแรกเป็น
เป็น กูจะบินได้
คนไทยบินนะ
กูบินได้
ท่าไหนวะ
สวิมสวิม
ตะวิมใช่ไหมเอาด้วยเอาด้วย เอ้ยมันท่า กูจะบิน
อยู่ที่ไหนกันเนี่ยเดี๋ยววิ่งไปหา
อ้าว
อาเจ๊เจ๊ชัดชัดชัดเจ้า
ครับ ไป มึงไปด้านนู้นนี่
เขาไม่มีบอกให้เลี้ยวด้วยไอ้เหี้ย
ตำรวจเนี่ย
ไม่ไปทางไหนวะไอ้สัตว์
ไปด้านนู้น
ทางนี้เหรอทางนี้เหรอ
ไปด้านนู้น
ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งหยุดไม่ได้
ไปด้านนู้น ไปด้านนู้น
แม่งลงทะเลไปแล้วเพื่อนคนนึง
ไปด้านนู้น ตำรวจจราจรไปด้านนู้น
จราจร เฮ้ยตำรวจจราจรมันต้องเจอนี่เว้ยสิ่งเร้า
เรา
โอ้ย
สิ่งเร้าเฮ้ยตำรวจมานี่ก่อน
ตำรวจไปตำรวจ
มันต้องเจอสิ่งเร้าเว้ย
โอ้โห
โอ้โห อะไรโอ้ยตำรวจไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วโอ้ถึง
โอ้ไม่เข้าใกล้ด้วยเอาถีบอีก
โอ้ my god
แม่งหมุนด้วย
ยามอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงทะเลทรายอะ โอ้ไม่ไหวแล้ว
เฉยเฉยหลุด
เฮ้ยเป็นไรอ่ะเป็นไร เป็นไร
ไปว่ายน้ำกันพวกเราให้ว่ายน้ำ4 คูณ 100
อุ้ย
วันชิวๆครับนั่งกระดิกตีนข้างริมชายหาด
ดูพี่อาร์มดูพี่อาร์มดู
โอ้ยล็อกลีเลยล็อกลี อุ้ยใครมาใครมาใครมาไอ้อุ้ยมา
ทำอะไรอ่ะ
ผมดูท่าดูท่า
เอ้ยอุ้ยมานี่อุ้ยมาหาพี่นี่มีถั่วมาเสิร์ฟไหม กระดิกตีนอุ้ย
ทำอะไรอ่ะ
ชิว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 
ใส่จะคิกแก เลยนะคิก
ไรเดอร์คิก
ดูดิดูดู
วันนี้ฉันรู้สึก วิงเวียนศีรษะคาย
ตาย
ไม่ไหวแล้วจริงๆทำไมโลกนี้มันหมุนจังเหมือนเห็นคนต่อยกูอีก
ฮาร์ดร็อกเกอร์ยูได
<laughs> ทำไมโลกนี้มันหมุนจังเหมือนกับเห็นคนเล่นสกีบนทะเลทรายเหมือนกับเห็นคนลอยว่ายน้ำบนพื้นดิน หลบหมัด
เออผมมีตังค์อยู่50,000ทำอะไรดีวะ
ซื้อถูก
เฮ้ยเคยเจอหมัดมองป่ะ
ซื้อสไนมายิงคุณนะวะ
เคยเจอหมัด
วันนี้ถ้าจะไม่ไหวซะละหมดมุกแล้วเว้ย โอเคไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันวันนี้หมดมุกแล้ว ขอตัวเพียงแค่นี้บายแจ้อย่าลืมกดไลค์ subscribe
ยังไม่หมดยังไม่หมด
อุ้ย อุ้ย
ไปไป